สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ค่ะสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยมานะคะผ่านคอมเมนต์มาค่ะอันไหนที่จะคิดว่าจะมีประโยชน์ต่อผู้เข้ามารับชมรับฟังผอ.น้อยก็จะทยอยลงคลิปวิดีโอกันนะคะค่ะท่านหนึ่งสอบถามผอ.น้อยมาค่ะเกิดวันที่31 ธันวาคม 2507 31 ธันวาคม 2507 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหน ค่ะท่านสามารถลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ค่ะตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 จะเปิดไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2567 ปิดปรับปรุงระบบเดือนเดียวก็คือเดือนธันวาคม 2566 นะจ๊ะสะดวกช่วงไหนไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยสำหรับท่านที่เกิดวันที่ 31 ธันวาคม 2507 ลงที่ไหน ลงที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตนะจ๊ะลงณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเอกสารหลักฐานบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันนะจ๊ะหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารเลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหวของบัญชี บัญชีที่มีการเคลื่อนไหวก็คือบัญชีมีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนนะจ๊ะค่ะก็เป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหว ถึงข่าวที่กรมบัญชีกลางจะโอนเงินโอนเบี้ยยังชีพให้ท่านค่ะถ้าบัญชีโดนปิดไปแล้วค่ะกรมบัญชีกลางก็โอนเงินไม่สำเร็จโอนเงินไม่ได้เพราะฉะนั้นฝากไว้เลยนะจ๊ะสำหรับท่านที่ จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุต้องตรวจสอบดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีท่านมีการเคลื่อนไหวไหมบัญชีเป็นปัจจุบันไหมบางธนาคารถ้าเจ้าของบัญชี ไม่มีการเคลื่อนไหวของบัญชีนะจ๊ะธนาคารอาจ จะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบค่ะก็ฝากไว้เลยสำหรับท่านที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไปด้วยตนเองไม่ได้ใช้หนังสือมอบอำนาจใบมอบอำนาจทั่วไปนะจ๊ะเป็นใบมอบอำนาจทั่วไปค่ะจะโหลดจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะจ๊ะค่ะจะซื้อแถวร้านเครื่องเขียนแบบพิมพ์ก็ได้เซ็นลงนามตรงผู้มอบอำนาจสำหรับผู้รับมอบอำนาจก็ส่งไปรษณีย์ไปให้ ท่านที่อยู่ทางบ้านท่านที่จะสะดวกนะคะไปลงทะเบียนผู้สูงอายุแทนท่านได้เอกสารหลักฐานก็อย่างที่ผอ.น้อยนำเรียน ประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะจ๊ะว่าถ้ากรณีใช้ใบมอบอำนาจก็สำเนาถูกต้องของเอกสารไม่ว่าจะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารส่งไปให้ใครก็ได้ที่สะดวกญาติพี่น้องที่อยู่ทางบ้านลงทะเบียนผู้สูงอายุแทนท่านค่ะใช้เวลาลงไม่นานนะจ๊ะใช้เวลาลงไม่นานค่ะก็ฝากไว้ หลายๆท่านที่สอบถามมานะจ๊ะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมา31 ธันวาคม 2507 ค่ะก็ตามที่ได้นำเรียนในเบื้องต้นลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 เปิดไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2567 ปิดปรับปรุงระบบเดือนเดียวก็คือเดือนธันวาคม 2566 นะจ๊ะค่ะก็หรือท่านใดจะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมส่งวันเดือนปีเกิดมานะจ๊ะผอ.น้อยจะดูให้ว่าท่านจะเริ่มลงทะเบียนได้ในช่วงไหนนะคะทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ